สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ช่องเย็นจิตพารวยทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีช่อง เปลี่ยนนะคะ มีหลายคนบอกว่า จากช่องเพลงเย็นจิตพรทีวี เปลี่ยนเป็นช่องเย็นจิตผ้ามวล หรือว่าเย็นจิตผ้าเพลิน มีคนแนะนำมาหลายคนนะพี่น้อง เอาเป็นนั้นว่า เย็นจิต ผ้ามวลเนาะ เย็นจิตผ้ามวลช่องเย็นจิตผ้ามวลพี่น้อง ช่องเย็นจิตพามวล พามวลม่วนหรือว่าผ้ามวลมวลหรือว่าเสี่ยวช่องเย็นจิตผ้าเพลิน <laughs> ก็เมนมาบอกเนี่ยเด้อค่ะเด้อ <coughs> อ้าวบัดนี้เข้าสู่บรรยากาศทั้งด้าน แนวทางตัวเลขที่จะออกในวันที่1 สิงหาคมค่ะ เขียนจังสี่พี่น้องเขียนซาซาเพิ่นว่า น้ำมึกจังสิออกเร็วยังสิออกยังสิออก จังค่อยสิออกเห็นชัดเด้อแม่เย็นจิตเพิ่นว่า ค่ะพี่น้อง ชัดเจน <coughs> เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้เป็นวันที่20เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่20ค่ะพี่น้อง ตามต่อนะคะ FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ เป็นกำลังใจให้เย็นจิตพอทีวีค่ะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกับพี่น้องกดติดตามนี่เด้อจ้า07 92 97 90 07 09 79 92 20เนาะพี่น้อง จะเป็นเลขเบิ้ลบ่เนาะงวดนี้เนาะ ลงให้วันนี้วันที่9นะคะโอ้ขอโทษจ้ะวันนี้วันที่20กรกฎาคม2568เป็นงวดประจำวันที่1สิงหาคม2568อาม่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะให้ที่709และ72ค่ะ2ตัวบนล่าง07 79 90 02 92และ27เด้อพี่น้องเด้อมักกระจัดขัดก็เลื่อนผ่านได้จ้ะเด้อ แนวทางเนาะเป็นเพียงแนวทางซื่อๆค่ะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง ของลูกบุญธรรมก็ออกส่งให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนำเสนอให้ท่าน เนาะค่ะเนาะเอานำเสนอ ค่ะ อันนี้เลขปู่ย่าสวนธรรมได้อค่ะพี่น้อง ปู่ย่าสวนธรรมค่ะ อามานะคะ อันนี้ปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กให้มาที่457แล้วก็21นะคะ ปู่ย่าสวนธรรม2ตัวบนล่างมี45 47 57 72 25และ17ค่ะพี่น้อง เด็กปู่ย่าสวนธรรมเขาเนาะพี่น้องเนาะจังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องมักกระจัดขัดกระเลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อ เฉพาะปู่ย่าสวนธรรมค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่20แม่ย่าเขียวอ่อนให้มาที่2ให้มาที่721เลขล่างให้84นะคะจับ2ตัวบนล่างมี72 17 21 87 28และ74พี่น้อง ปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้น เอา ปู่ย่าสวนธรรมค่ะแม่ย่าบางบทปู่ย่าสวนธรรมเด้อพี่น้องเด้อ973และ05บนล่าง90 93 73 79 30 07 57และ95เด้อพี่น้องนะ ขอทุกท่านโชคดีเด้อค่ะค่ะค่ะเด้อ สาวดำก็ลงให้เนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ ฝ่ายฝ่าปล่อยปละละเลยกันเด้อพี่น้องใครที่เป็น FC ของปู่ย่าสวนธรรมก็จะรู้เนาะว่าท่านเข้า แทบเข้าทุกงวดแล้วค่ะก็ถ้าออกมี2แล้วจะไม่เข้างวดนี้สาวดำไม่ทิ้ง2นะคะลอง ไม่ทิ้ง2ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า